พี่น้องอสสอสมอย่าลืมส่งรายงานนะครับ ค่าป่วยการเตรียมโอนแล้วนะครับ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับพี่น้องครับ อย่าลืมส่งรายงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะครับ เดือนนี้มี 28 วันนะครับจะเร็วกว่าทุกเดือนนะครับ ดังนั้นนะครับ บางแห่งได้ตัดรายงานแล้วนะครับก็รีบส่งเลยนะครับเพราะวันนี้วันที่ 24 แล้ว นะครับ รีบส่งรายงานนะครับเพราะว่าหลักเกณฑ์ในการรับค่าป่วยการนั้นท่านจะต้อง มีเวลาปฏิบัติงานอย่างน้อย เดือนละ 4 วัน แล้วก็ต้องส่งรายงานอสม1นะครับไม่ว่าจะส่งเป็นในรูปแบบกระดาษหรือเป็นรูปแบบของแอป Smart อสมนะครับหลังจากนั้นท่านก็ต้องเข้าร่วมประชุมประจำเดือนนะครับแล้วก็เตรียมรับค่าป่วยการสำหรับเดือนนี้นะครับพิเศษมากเลยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องก็จะได้รับค่าป่วยการอสมในวันที่ 15 มีนาคม 2565 จำนวนเงิน 1,000 บาทครับ และ ยิ่งไปกว่านั้นครับเดือนนี้เป็นเดือน ของวันอสมแห่งชาติ นะครับพี่น้องก็จะได้รับค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิดอีก 5 เดือนนะครับตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ นะครับตุลา64ถึงกุมภาพันธ์65นะครับรวมแล้ว 5 เดือนเดือนละ 500 บาทเป็นเงิน ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 2,500 บาทโดยท่านจะรับในวันที่ 18 มีนาคม 2565 ก่อนวันอสมแห่งชาติ 2 วันนั่นเองนะครับพี่น้องครับก็อย่าลืมนะครับรีบส่งรายงานนะครับเกือบสิ้นเดือนแล้วนะครับอย่าชักช้านะครับพี่น้องครับ หากมีอะไรผิดพลาดเราจะได้มีเวลาที่จะแก้ไขและส่งตามไปให้ทันนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อไปด้วยและก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าไม่ว่าจะช่องทาง YouTube หรือว่าจะเป็น เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับกดติดตามนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารก่อนใครเลยนะครับสำหรับวันนี้หมอชาติมาพูดคุยกับพี่น้องอสสอสมเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ